Wow.
เจออะไร เจออะไร มา มา อยู่ในโพรงมีอะไร โอ้ย รื้อเบิ่ง รื้อเบิ่ง โอ้ย หนูหรือกระแต เข้าไป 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 เจออะไร โอ้ กูเกิลเข้าไปแล้ววะ เก่งเว้ย เข้าไป เจอแต่ฮังแมงขี้นากครับ แมงขี้นาก แมงขี้สูด เป็นเหนียวๆ เลยครับ เอาไปยาก้นปีบก้นคุได้ครับ เขาเรียกขี้สูด แมงขี้สูด แมงขี้น้อย พู้น แม่มันอยู่ในครับ ไม่มีแล้ว ไปแล้ว โอ้ พู้น เห็นแต่รัง รังกระรอก รังนก ไป ไม่มี ตัวอีกแล้ว เจออะไร ใส่กับดักไว้ ไม่ติด เจอไหม ใส่กับดักได้ ลูกปาล์ม ลูกปาล์มครับ ไม่มากินเลย เอาโดโด บินซุ่มหมดโด ดักไว้สองอัน เหยื่อหายหมด กลับบ่ลันเหยื่อหาย นี่ก็หาย ใส่ลูกปาล์มครับ เอาหน่วยปาล์มใส่ กลับบ่ลั่นเฉย โอ้ ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ เอา พอดี ได้หลังสุดท้ายครับ ได้หนูตัวหนึ่ง หลังสุดท้าย